สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้จะมาอัปเดต เกี่ยวกับการเทคนิคการแต่งลูกแต่งขาดทำยังไงครับเนี่ย ต้นนี้วันนี้จะแต่งขาดแล้วครับ แต่งขาดหมายความว่าไงครับนี่ ต้นนี้กิ่งนี้นะครับ ทีแรกเอาไว้สี่ครับ ที่จริงกิ่งล่างมันจะสมบูรณ์มาก เอาไว้สองลูก จะสมบูรณ์มากครับ พอเอาไว้สี่นี่ครับ พอลูกที่สี่ก็เริ่ม จะบิดครับ บิดงอ ก็เลย เอาไว้สามครับ นี่ครับ ลูกก็ไม่เล็กนะครับ ลูกโตแล้วนะครับนี่ ครับ ลูกโตนะครับนี่ นี่คือแต่งออกครับ ลูกโตครับนี่นี่เห็นไหม โตเท่ากันเลยครับนี่นี่เห็นไหมครับ เราต้องเสียสละนี่ครับ ที่จริง เราแต่งช้าอยู่นะครับนี่ที่จริงเป็นไปได้ครับ ไม่แต่งลูกนะครับ เดี๋ยว เป็นไปได้ครับ ถ้าแต่งลูก โตไวมากคือรุ่นนี้ครับ นี่เดี๋ยวอธิบายฟังครับ รุ่นเขาเรียกรุ่นไข่ไก่นกไข่นกกระทาครับ ถ้าเป็นไปได้รุ่นนี้ถ้าแต่งขาดเลยจะดีมากครับ แล้วลูกก็จะสมบูรณ์มากแล้วก็จะขึ้นเร็วโตไวครับนี่ครับรุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นสามครับ รุ่นนี้ มันมีอยู่สิบต้นครับ รุ่นสามคือแต่งขาดเลยครับ แต่งเท่านี้เลย แต่งขาด นี่รุ่นสองครับ รุ่นสองดูสิครับ ใหญ่ไหม ทุเรียนหนึ่งเดือนครับ รุ่นสอง ใหญ่ก็ต้องเอาออกครับ อืม สมมติว่าต้นนี้ครับ เราจะเอาลูกไว้อยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้าไม่เกินหกสิบลูก นะครับต้นนี้นะครับนี่ดวงห่างนี่ครับ ห้าสิบห้าลูกไม่เกินหกสิบลูก ตอนนี้เราไว้อยู่ประมาณจะเอาไว้อยู่ประมาณหกสิบห้าลูกครับ หกสิบห้าลูกสมมติว่าอยู่ห้าสิบห้าก็โอเคครับนี่ นี่ครับกิ่งนี้ก็มีสี่ครับนี่ นี่ครับเอาออกไป กิ่งนี้ก็มีสี่ครับ มันไม่โตครับ มันดึงอาหาร ยิ่งกิ่งข้างล่างนะเป็นไปได้เอาสองครับ ยิ่งทุเรียนเรามันไม่ใช่ว่าทุเรียนเรา เป็นทุเรียนสาวด้วยครับ นี่ไม่ใช่ว่าทุเรียน อายุมากเราจะกิ่งใหญ่ๆกิ่งเราไม่ใหญ่มาก นี่ครับกิ่งขนาดนี้ครับนี่ครับข้างล่างนี่สองลูกสามลูกครับเนี่ย ที่กิ่งเอาไว้เยอะอยู่นะกิ่งนี้ก็มีสี่ครับข้างบนขึ้นไปหน่อยก็สี่ห้าไล่ไป สี่ลูกสามลูก ถ้าจะให้สมบูรณ์จริงๆสามลูกครับ ข้างบน ถามว่า เราอยากเอาไว้เยอะไหมครับอยากเอาไว้เยอะแต่มัน มันไม่เอากับเรา นี่ เห็นไหมครับนี่นี่เริ่มตัวนี้ก็ ตัวนี้เอาออกลูกหนึ่งไว้สามครับนี่ตัวนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะไม่เต็มแล้วครับนี่ ภูยังไม่เต็มครับงอ นี่ครับ ที่จริงอยากเอาไว้สี่แต่มันไม่ได้ครับที่จริงถ้าสมบูรณ์จริงๆเอาไว้สองลูกครับกิ่งเนี้ย ถือว่ากิ่งละสองลูกก็ไล่ไปครับมีกี่กิ่งครับสองลูกสามลูกครับ ทุเรียน จะร่วงก็มีปัญหาที่ว่าเราเอาไว้เยอะมากเกินไปเกินต้นครับถ้าเอาพอดีต้น มันก็จะเลี้ยงลูกพอดีครับถือว่ากิ่งขนาดนี้ข้างล่างสองลูก มันจะสมบูรณ์มากครับ สองลูกหรือหนึ่งลูก นี่ครับมันไม่ได้เป็นทุกกิ่งนะครับ ถ้ายิ่งเป็นทุกกิ่งยิ่งแต่งง่ายครับ ถ้าเป็นทุกกิ่งอย่างอย่างกิ่งนี้ก็ไม่มีครับมีลูกหนึ่ง มัน มันใกล้กันแล้วชิดกันแล้วก็แสงไม่ถึงมันก็ร่วงครับ เนี่ย ทุเรียนครับถ้า เราแต่งลูกไวมันก็จะขึ้นเร็วครับ แล้วก็แต่งขาเร็วแล้วจะโอกาสร่วงก็จะน้อยครับหนึ่ง ทุเรียน ที่ว่าเราแต่งรุ่นนี้นะครับหนึ่งเราแต่งรุ่นนี้ปุ๊บ เกิด หนึ่งเราก็จะหนียอดไหลสอง มันอยู่ที่การเราให้น้ำด้วย ว่าเราให้น้ำมากให้น้อย อยู่สวนนี้ให้สิบนาทีครับ ตอนนี้รุ่นนี้เขาให้สิบนาทีครับ หนึ่งป้องกัน ยอดมายอดไหลครับ นี่ครับคือการเราแต่งลูกนะครับ เราแต่งขาเร็วรุ่นนี้มันจะขึ้นเร็วแล้วก็โอกาสจะบิดเบี้ยวก็น้อยครับ เพราะว่าเราต้องดูทุเรียนเราด้วยว่าทุเรียนเรากี่ปี ส่วนทุเรียนสาวเงี้ยต้นนึงมันก็อยู่ประมาณ ทุเรียนห้าหกปีเนี่ย ตัวตัวนี้ก็พฤษภาจะครบหกปีครับ แล้วก็ ถ้าต้นไหนมันสมบูรณ์เราก็จะเอาไว้สี่สิบห้าสิบ ครับ อย่างต้นนี้ครับนี่รุ่นแรกครับเราแต่งขาดไว้นี่ครับกิ่งหนึ่งสองลูกครับ เห็นไหมครับ พอมันโตมามันไม่ใช่น้อยเลยนะครับนี่เนี่ย นี่ครับ มันใหญ่นะครับ ตกประมาณสองโลแล้วนะครับอยู่ประมาณสองโลแล้วนี่ นี่ครับ เห็นไหมมันใหญ่นี่ครับนี่ครับกิ่งนี้ก็สองลูก ครับ ต้นนี้ก็ประมาณสี่สิบเนี่ยครับเนี่ย พอพอมันเล็กๆมันจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้าเราแต่งเร็ว มันก็จะ ไม่ถีบกันไม่ร่วงหนึ่งป้องกันยอดไหลมั่ง ถ้าเราเอาไว้นานเอาไว้เยอะ เอาไว้เป็นเดือน บางคนก็แล้วแต่สวนนะครับ บางสวนก็ เอาไว้ถึงห้าสิบหกสิบวันถึงมาแต่ง นี่ครับ ว่าทุเรียนนี่ครับ แค่เดือนหนึ่งนะครับ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับ แต่ถ้าเอาไว้ถึงหกสิบวัน มันก็จะร่วง ถ้ากิ่งไหนมันมีมากมันจะร่วงมันจะงอ ถามว่า มีจะมีคอมเมนต์ถามนะครับว่า ถ้าเอาไว้ลูกงองอ ลูกงองอนะครับ มัน ถึงเวลานั้นมันก็ได้ขายนะครับ อืม ถ้าลูกงองอครับ ถึงเวลานั้นถามว่ามันก็ได้ขาย แต่ถ้ามันอยู่ถึง ร้อยยี่สิบวันครับ มันได้ขายแน่นอน แต่ส่วนมากมันจะอยู่ไม่ถึงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทุเรียนผมต้นหนึ่ง ต้นนี้ครับ เอาไว้ห้าสิบแปดลูก พอห้าสิบแปดลูก ตัวไหนมันไม่สมบูรณ์ มันก็จะถีบออกครับ ตัวนี้เอาไว้ห้าสิบแปดลูก ร่วงไปสามลูกครับ แต่งขาดตั้งแต่เล็กๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูทุเรียนหกสิบวัน ถ้ามันมันอยู่ไม่ถึงร้อย ยี่สิบวันนะครับ นี่ นี่ครับ ต้นนี้แหละครับ ที่มันร่วงนี่เห็นไหมครับ นี่ ทุเรียนหกสิบวันนะครับนี่หกสิบวัน ถ้ามันอยู่ถึงร้อยยี่สิบวันมันก็ขายได้เป็นตูดเป็ด แต่มันอยู่ไม่ถึงครับนี่ สุดท้ายมันร่วง มีกลิ่นแล้วนะครับกลิ่นหอมมันแตกแบบนี้กลิ่นหอม แต่ มันยังไม่มีแป้งไม่มีอะไร มันเริ่มจะสร้างเฉยๆมันร่วงครับเนี่ยนี่ครับ นี่แหละครับมันร่วง ถามว่าเอาไว้ มันอยู่ถึง ร้อยยี่สิบวันมันก็ขายได้ ตูดเป็ดตูดอะไรมันก็ขายได้ แต่ส่วนมากมันจะเริ่มร่วงอยู่ประมาณหกสิบวัน ถ้าตัวไหนมันไม่สมบูรณ์ไม่งั้นเราก็เอาออกก่อนหกสิบวันมันจะดีไหมครับเนี่ย นี่แหละ แต่งแทบจะมองไม่เห็นครับ ตอนมันเล็กๆ แต่ตอนนี้กิ่งละสองลูกครับนี่ เห็นไหม กิ่งละสองลูกครับนี่นี่ ดูกิ่งละสองลูกพอมันใหญ่มาเนี่ย มันจะ ใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ยกิ่งละสองลูก นี่กิ่งนี้ครับไม่สมบูรณ์ก็ร่วงเนี่ยครับร่วงไปสองลูกนะ มันก็จะเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆครับ ทุเรียนหกสิบห้าวันนะครับ รุ่นนี้ เนี่ยหกสิบห้าวัน แต่จะไปหาเจ็ดสิบวันแล้วคราวนี้มันมันไม่ร่วงแล้วครับ ตัวไหนมันจะร่วงนี่ มันจะงองอ มันจะถีบมันออกกิ่งตัวนี้ข้างบนเราก็จะเอาไว้อยู่ประมาณสามลูก ถึงสี่ลูกแล้วแต่กิ่งครับ ข้างล่างนี่จะเป็นสองครับ นี่ ผมถึงบอกข้างล่างเอาสองลูกจะดีมากครับ เพราะว่า อาหารจะ ดึงจากข้างบนมาข้างล่าง ข้างล่างนี่จะมาไม่ถึง นี่ครับสองลูก สองลูกนี่ มันจะเบ่งพูได้อีกนะครับห้าสิบวันเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนมันก็จะขึ้นอีกอยู่ อย่างลูกนี้ก็อยู่ประมาณสามโลแล้วครับเนี่ยอย่างน้อย ไม่ต่ำกว่าสามโลแล้วครับนี่ นี่ครับ จะว่าอีกห้าสิบวันมันจะใหญ่ขนาดไหน นี่ครับ นี่ครับรุ่นสอง เนี่ย ถ้าตอนเล็กๆเราจะมองอยู่มันจะเห็นแบบนี้ครับนี่ นี่ มองไม่เห็นหรอกครับนิดๆนี่หน่อยเนี่ย กิ่งนี้จะจะมีสามลูกครับ กิ่งใหญ่หน่อยนี่ครับข้างล่าง กิ่งนี้มีอยู่ตอนนี้มีอยู่ ห้าลูก เริ่มจะบิดเบี้ยวแล้วครับนี่ นี่นี่ กิ่งนี้ก็กิ่งใหญ่ข้างล่างเริ่มจะบิดเบี้ยว นี่แหละ เทคนิคการ ตัดขาดแต่งเร็วครับมันจะขึ้นเร็วครับ ถามว่า นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูรุ่นน้องนะครับ รุ่นน้องครับ พยายามนะครับพยายามให้น้ำนะครับตัวนี้ครับ พยายามให้น้ำน้อย แต่พอดีรุ่นพี่เขามีเยอะครับมีอยู่ห้าสิบกว่าลูก ตัวนี้เอาไว้ห้าสิบแปดลูก พอดีเขามีรุ่นพี่อยู่เยอะแต่รุ่นน้องข้างล่างนี่ เอาไว้กิ่งละสองลูกครับเนี่ย ตอนนี้ รุ่นพี่ถีบออกแล้วครับเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสองลูกถ้ารุ่นน้องครับมีลูกหนึ่งครับ นี่ก็ประมาณเนี้ย ท่าทางจะไม่รอด ลูกนี้ ดูขั้วครับท่าทางจะไม่รอดเพราะว่าหนึ่ง ตอนนี้ ยอดมาครับนี่รุ่นนี้ นี่ครับยอดมาแล้ว เนี่ย นี่ครับยอดมา รุ่นน้องก็เป็นเท่าไข่ ถ้าเข้ากับไข่ไก่ก็ว่าได้ไข่ไข่ เขาเรียกกับป๋องนมจะขึ้นป๋องนมก็ได้แต่ยอดมาครับนี่ ยอดมาทั้งต้นเลยนะครับต้นนี้ ต้นนี้ยอดมาทั้งต้น นี่ครับ ยอดมาทั้งต้นนี่ แต่ยอดมาทั้งต้นไม่ไม่ได้เกิด อุปสรรคกับรุ่นนี้นะครับเนี่ยยิ่งใบรุ่นนี้ยิ่งต้องรักษาให้ดีครับ จะไม่อุดจะไม่มีปัญหากับรุ่นนี้ครับใบ นี่ รุ่นนี้หกสิบห้าวันจะถึงเจ็ดสิบวัน แต่ใบชุดนี้ต้องรักษาให้ได้เพื่อ จะได้เลี้ยงต้น เลี้ยงลูกครับเนี่ยใบออกมา รักษาแมลงรักษาอะไร ใบมันจะไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าหนึ่งลูกเราก็ นี่ยังไม่ได้ฉีดแมลงนะก็ใบออกมาก็ขนาดนี้ครับแต่ออกทุกยอดเลยนะครับนี่ นี่ครับ ใบรุ่นนี้มาไม่ต้องตกใจแต่ถ้าเป็นรุ่นน้องนะครับ ไม่อยู่ครับ เราจะไปกดยอดก็ไม่ได้ครับรุ่นนี้นี่ครับนี่ถ้ารุ่นน้องรุ่นนี้ครับร่วง ครับเพราะว่า ตัวนั้นไปดึงจะไปดึงสู้อาหารเขาไม่ได้หรอกเพราะเขามันใหญ่มากครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ต้นนี้ผมเคยถ่ายให้พี่น้องดูเอาไว้ทีแรก ถ้าถ่ายแบบนี้จะมองไม่เห็นนะครับ มันจะไม่เห็นหรอก เพราะว่า มันเล็ก อ่ามันเล็กมาก ครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกต้นหนึ่งครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้นนี้ผมแต่งว่าจะแต่งขาดแล้วนะครับ จะขาดแล้วล่ะ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับเนี่ย นี่ครับ มองอย่างนี้ยังไม่เห็นนะครับนี่ มองด้วยตาเปล่ามันจะเห็นนิดเดียวเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับ นี่มองนิดเดียวเนี่ยนะครับเห็นไหม มันจะลูกมันจะเล็กมากครับ กิ่งละสองละสามกิ่งละสี่ละห้าก็มีครับเนี่ย เนี่ย แต่ที่จริงมันอยู่ในต้นอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบลูกครับเนี่ย ต้นนี้ก็จะเอาประมาณห้าสิบ กว่าลูกเท่ากับต้นเมื่อกี้เนี่ยนะครับเนี่ย นี่ครับ กิ่งข้างล่างเนี่ยอยู่สองครับเอาไว้สองพอ นี่ครับสอง แล้วก็ บางกิ่งหนึ่งแต่กิ่งนี้ เอาไว้สองลูกร่วง นี่กิ่งนี้ก็สองร่วงครับข้างล่าง มันไม่สมบูรณ์นะครับ ข้างบนนี่จะห้อยได้สามลูกสี่ลูกครับปลายๆนู่นครับแล้วแต่กิ่งมันเล็กใหญ่ครับ นะครับเห็นไหม เสียงร่วงเลยครับนี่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 เห็นเห็นเลยครับเนี่ย มันมีเยอะนี่ ฟังเสียงได้ยินไหมครับเมื่อกี้นี่นี่แหละ นี่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ เราขึ้นไปตัดออกเลยครับไม่ต้องเอาไว้ให้ถึง ไม่ต้องให้อยู่นานครับถ้าเห็นงอๆแบบนี้เอาออกเลยครับ เพราะยังไงเขาก็ไม่อยู่ เราอยากได้ยังไงเขาก็ไม่อยู่ครับร่วงตุ๊บเลย เกือบโดนหัวครับเนี่ยนั่นแหละเห็นเห็นเลยครับเนี่ย เนี่ย ยิ่งอากาศร้อนๆงี้ด้วย ยิ่งต้องแต่งช่วยครับ บางคนก็บอกว่าถ้าอากาศร้อนๆไม่แต่งมันยังร่วงเลยครับยิ่งไม่แต่งยิ่งร่วงครับแต่งทุเรียน เราอย่าเกิดกิเลสมาก ถ้าเกิดกิเลสมากทุเรียนเราจะพังครับ อืม เกิดกิเลสมากแล้วก็เอาไว้มาก เราก็อยากได้เยอะทุกคนครับเนี่ย ถ้าแต่งช่วยเขาก็จะร่วงร่วงน้อยครับ ต้นนี้ที่จริงมันก็สามารถแบกได้อยู่ประมาณห้าสิบกว่าลูกก็พอแล้วครับ ทุเรียนจะครบหกปีสี่สิบห้าสิบก็ พอแล้วครับอืม มันไม่ใช่น้อยนะครับถ้ามันใหญ่มากนะครับ มันจะใหญ่มาก ลูกหนึ่งสามสี่โลครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้ก็ยังให้น้ำสิบนาทีครับเนี่ย ทุกวันครับ นี่ ให้น้ำหนึ่งเพื่อพยุง ไม่ให้ยอดไหลครับ ให้น้ำมาก บางคนบอกว่าอยู่สวนนี้ให้น้ำวงกว้างหรือวงแคบครับ ผมให้วงกว้างครับ แต่ผมให้สิบนาที บางต้นสามหัว บางต้นสี่หัวนี่ครับ ถามว่าให้วงกว้างไหมก็กว้างครับนี่ เปิดก็ปกติเลยครับ สี่หัวนี่ก็วงกว้างนะครับนี่ มันก็ไปนู่นแหละครับ ตรงหญ้านู่นแหละครับ แต่ช่วงนี้หญ้าจะไม่ออกครับ ห้ามตัด มันก็แล้วแต่แต่ละสวนนะครับ แต่ที่สวนนี่จะเอาไว้ครับ เพราะว่าหนึ่งเราให้น้ำสิบนาที สองมีหญ้าช่วยความชื้นในแปลงของเราไม่ให้ร้อน เพราะว่าถ้าฝนไม่มาหรือว่าฝนยังไม่ตกซุบไม่ต้องออกครับหญ้า หญ้านี่ช่วยความชื้นได้ดีนะครับ ยิ่งทุเรียนติดลูกนี้ด้วยครับ เห็นไหมหญ้าข้างล่างนี่ ผมไม่ได้ตัดนะครับ เอาไว้เลยครับ นี่ เอาไว้เพื่อเก็บความชื้นชื้นครับ เราให้น้ำสิบนาทีมันก็ชุ่มชื้นนะครับ แล้วอีกหนึ่งเราก็แต่งลูกช่วยด้วยครับ นี่ รุ่นนี้ยังยังไม่พ้นวิกฤตครับ รุ่นนี้ถ้าฝนตกมา หรือว่ายอดไหลก็จะร่วงครับ เนี่ยตอนนี้เราก็พยุงน้ำอยู่ ไม่ให้น้ำมาก นี่แหละครับ พยุงน้ำให้น้อยๆให้ทุกวันสิบนาทีสิบนาทีหนึ่งให้สิบนาทีแล้วน้ำเรามันจะแดงหรือว่าไม่แดง เราเช็คดูว่าที่หนามแดงเนี่ย กิ่งนั้นมีกี่ลูกครับ เช็คง่ายๆถ้ากิ่งนั้นเกินสี่ห้าลูกไปยังไงก็แดงครับ ถ้ากิ่งไหนมีลูกหนึ่งหรือสองลูกเราจะเอาไว้หนามเขียวครับ การว่าหนามแดง ทุเรียนหนามแดงทุเรียนสามสิบวันหนามแดงไม่ได้เกี่ยวกับขึ้นน้ำหรือไม่น้ำน้อยครับ ถ้าเราให้น้ำปกติ เราไม่ได้เอาลูกไว้มาก หนามก็จะเขียวครับ อืมหนึ่งเราไม่ต้องเสียดายตอนทุเรียนหกสิบวันแล้วมาร่วงแล้วมาตัด เราคัดอีกทีนึงเราคัดช่วงสามสิบวันนี่ยี่สิบห้าวันสามสิบวันนี่จะดีมากครับ การคัดลูกครับ โอกาสร่วงน้อยมากครับ ถ้าเราคัดพอต้นว่าต้นนี้กะจะเอาห้าสิบห้าลูกหรือห้าสิบลูก เอาไว้ห้าสิบแปดลูกนะครับต้นนี้ เอาไว้ห้าสิบแปด นี่ครับเอาไว้ห้าสิบแปดลูก ตอนนี้ก็ร่วงไปสองลูกอยู่เก็บหมดครับ นี่ สมมติว่าจะเอาไว้ห้าสิบ ห้าสิบห้า คัดแล้วคัดอีกก็ นี่แหละครับ ตอนคัดโอ้โห คนมาเห็นครับเสียดายครับ ตอนคัดมาเห็นเสียดายครับ ว่าทำไมตัดทิ้งเยอะครับ ตัดทิ้งแล้วก็มันก็คือคัดไงครับกิ่งหนึ่งเอาสองลูกสามลูก มันก็อยู่ครับ นี่จะให้ดูครับคัดลูกออกแต่งครับ เยอะไหมครับเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย ถ้ามันโตมานี่เป็นตันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ รุ่นนี้คัด สามสิบวันครับเนี่ยดูง่ายๆ รุ่นนี้สามสิบวัน ครับ รุ่นนี้สองอาทิตย์ครับเนี่ยรุ่นนี้สองอาทิตย์ครับ การคัดลูกครับ เราตัดแต่งครับ นี่ครับ มันจะมีรุ่นรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้หกสิบวันครับ เก็บมาจากสวนคนอื่นนะครับนี่ผมไปเก็บผมไปแต่งลูกช่วยเขาเก็บมาครับนี่ นี่หกสิบวันครับ หกสิบวันนี้ก็ ที่จริง หกสิบวันนะครับนี่มันไม่ได้ต่างกับสามสิบวันมากนะครับความใหญ่ นี่ครับอธิบายให้ฟัง หกสิบวันกับสามสิบวันครับมันไม่ได้ใหญ่แตกต่างกันเพียงแต่ว่า กิ่งเนี้ย เอาไว้ห้าลูกถึงหกลูกครับมันก็อาหารไม่พอมันก็ร่วง นี่แหละครับปัญหามัน นี่ครับอีกลูกหนึ่งครับ นี่หกสิบวันครับ เก็บมาจากสวนคนอื่นนะครับเก็บมาให้ดูมาอธิบายให้ฟัง หกสิบวันครับ กับสามสิบวันครับ แตกต่างกันไหมครับนี่ ด้านขวามือ สามสิบวันด้านซ้ายมือหกสิบวันครับ มัน มีลูกเยอะมันก็ร่วงนี่ครับสองลูกนี่ครับ นี่ครับ มันร่วงเพราะว่า หนึ่งเราลูกไว้มากเกินไปสองกิ่งหนึ่ง มันจะ รับลูกได้อยู่ประมาณ สองลูกถึงสามลูกครับแต่เราเอาไว้ห้าหกลูก มันก็แค่นี้ครับการ จะคัดลูกแต่งลูกนะครับ ถามว่าแต่งขาดเร็ว แต่ส่วนมาก น้อยสวนครับที่จะแต่งแต่งขาดรุ่นนี้ครับน้อยมาก ที่จะกล้าแต่งครับ เพราะว่าเสียดายครับไม่แต่งมันก็ร่วง แต่ถ้าแต่งช่วยเร็วมันก็ขึ้นเร็วครับแบบที่รุ่นแรกผมมีสี่ต้นเนี่ยครับผมแต่งขาดเร็ว พอรุ่นสองมาก็ทำเลยครับเนี่ย รุ่นสองมายิ่งแต่งเร็วครับเนี่ยรุ่นสองทุเรียนรุ่นสอง ถ้ารุ่นสามยิ่งยิ่งขาดเลยครับรุ่นสามยิ่งแต่ง เท่าไข่นกกระทาเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูรุ่นสามครับ ว่า ตัวนี้เป็นรุ่นสองครับแต่งขาดแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะให้รู้รุ่นสามครับ นี่รุ่นสามครับต้นเนี้ย นี่กิ่งนี้มีสี่ลูกครับ เอาไว้สอง คือแต่งขาด กิ่งนี้มีมีสองเอา มีมีสี่เอาไว้สอง นี่ครับรุ่นเดียวกัน กิ่งนี้ข้างล่างมีลูกเดียวแต่ใหญ่ครับ นี่ครับรุ่นรุ่นสามครับนี่ ต้นหนึ่งครับนี่ครับ เอาไว้สามลูกหนึ่งลูกสามลูก สองลูก สามลูกครับกิ่งหนึ่งเอาไว้ สองสามลูกครับ ในในสามลูกเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งลูกไหนงอเอาออกเลยครับแต่งขาด นี่ขนาดนี้ก็ว่าเก็บขาดแล้วนะครับ นี่มองคร่าวๆต้นนี้ไม่ใหญ่นะครับ นี่แทบจะมองไม่เห็นนะครับ ลูกจะมองไม่เห็นหรอกเขายี่สิบกว่านะครับนี่ต้นเนี้ย ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่า เราแต่งเร็วมันก็ขึ้นเร็วครับ พอมาดูต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ก็ ใหญ่หน่อยครับ ตอนนี้เขาข้าวอยู่ต้นอยู่ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบครับเนี่ย แต่งขาดแล้วเนี่ย ต้นนี้ประมาณหกปีกว่าครับ ปลูกก่อนทุเรียน รุ่นนี้อยู่ประมาณหกห้าหกเดือนครับ ปลูกเป็นต้นแรกเลยครับนี่ ติดป่ายางสูงอยู่ประมาณแปดเมตรครับเนี่ย ต้นนี้อยู่ถ้าติดลูกได้ก็ประมาณหกสิบ ก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับหกสิบห้าสิบลูกขึ้นไป เราเอาไว้ ไม่ต้องเอาไว้มากครับ เอาไว้พอดีต้น ดูว่ากิ่งหนึ่งมีกี่ลูก แล้วความสมบูรณ์มันจะมาครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ มาอัปเดตเกี่ยวกับแต่งทุเรียนแต่งขาดมั่งให้น้ำมั่งนี่แหละครับ สวนสวนผมเนี่ยทุเรียนพฤษภาจะครบหกปีครับ แต่ เราปลูกสลับฟันปลาครับ แปดคูณแปด แล้วจะมาสลับฟันปลาตรงกลางครับตอนนี้ จดกันหมดแล้วครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ยแปดคูณแปดนะครับแต่ จดกันแล้วครับเนี่ย ปีหน้ายิ่งจะตัด แต่งเยอะเลยครับกิ่งเพราะว่า จดกันหมดแล้วครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการเทคนิคการแต่งลูกแต่งขาดครับให้น้ำยังไงไม่ให้ยอดไหลนี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ